สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่บ้านหนองอึ่ง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นขายอหย่างนะครับ พี่น้องครับ เห็นมีหลายร้านเลยครับพี่น้องครับ อ้าวสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ มีหยังขายแน่นอนครับมื้อนี้
ตาล
โอ้บักยางหน่วยดิบๆมันสิเป็นสีเขียวๆมันกินได้หรอบ่ครับเนี่ย
ได้แล้วครับอันนี้
มันสิมันสิเป็นรสชาติจังไดเขียวๆเนี่ย
อันนี้เอาเปรี้ยวเปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวเปรี้ยวเออเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานบ่ บาดนี้หน่วยเหลืองๆนี่เนี่ย
อันนี้ออกหวานครับหวานหวานสามรสสามรสครับ
โอ้สามรสบ่ครับเนี่ย
เออสามรสอ่า
ขายจานละจักบาทครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้จานจานสี่สิบครับอันนี้พวกละห้าสิบครับ
โอ้ตัวตัวงามนี่ห้าสิบบ่ครับตัวนี้สี่สิบ
ผมอันนี้สี่ สี่สิบครับผม
นี่ก็สี่สิบ
สี่สิบ
ตัวนี้เนี่ย
อันนี้อันนี้ก็ห้าสิบครับ
โอ้น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ
อันนี้มันกินค้างคืนได้ครับสองสามมื้อคือคู่กล้วยครับ
บ่ โอ้ครับครับ
ก็ค่อยสุกไปเรื่อยกินไปเรื่อย
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นขายบักยางนะครับ อยู่เนินหนองอึ่งบ้านหนองอึ่งอำเภอราษีไศล
นี่
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตาลก็มี
โอ
ขายตลอด้
มีหลายร้านเนาะครับเนาะขายสินค้ามื้อนี้เอ้าบักตาลเนี่ยขายจังไดครับเนี่ย
เป็น เป็นจะสิบ ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทนี่ตัวตัวไหนแบบยำปุดปุดมีบ่
ครับ นี่ครับพูดพูดครับพูดพูดเลยครับ
นี่อันนี้ปุดปุดเลยบ่เนี่ย
ครับผมนี่
โอ้เออห้าสิบบ่เนี่ย
ครับผม
เอาตัวนี้ละอันนึงนี่ละเอาบักตาลนี่ละกินง่ายดีซะนะ บ่มีฟักบัวบ่ครับมื้อนี้
ไหนครับ
ฟักบัวบ่มีบ่มื้อนี้
ครับบ่บ่นี้มันหาพ่ท่านคนหาพ่ท่าน
โอ้หาบ่ทันเนาะครับเอาบักตาลนี่แหละครับซะนะ ครับ ห้าสิบบาทบ่ครับอ้าวโอเคครับ
ครับผมห้าสิบบาท
อ่า
อาทอนตังด้วย
อุดหนุนพ่อค้าเพิ่นบักตาลนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้บักยางเพิ่นบอกว่าเปรี้ยวๆหวานๆเพิ่นว่า โอ้มีหลายเด้อครับบักยางนี่ครับพี่น้อง เออ ผู้ใดอ่ะขอบคุณครับ ผู้ใดอยากกลับมาบ้านหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ คนไปบ่เคยกินเนี่ยกินแบบนี้นี่แกเบิ่ง
เออเอาเพิ่นเปิดให้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง
เออนี่เนี่ยครับ
โอ้นี่เป็นจังซี่บ่ครับ อืมแม่นก็สิเป็นหวานๆเปรี้ยวๆบ่ครับ
นี่ฮะนี่เลย
อ้าวนั่นเพิ่นกินโซ่แล้วครับพี่น้องครับนั่นอ้าว
นี่
หวานๆเปรี้ยวๆเลยบ่ครับโอ้ครับครับเดี๋ยวผมก็จะไปกินบักตาลเหมือนละมาเนี่ยเอาพี่น้องนี่แหละครับอยู่บ้านหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ครับหวาน
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ